อุ้มกันต่อครับผมอ้าวตัวนี้เลย ตัวโหดของผม Spunky and Pumpky แบบยินยางผมภาคภูมิใจมากที่ได้ตัวนี้มานะผม
Pumpky.
ดวงล้วนๆเลย ดวงล้วนๆเลยนะผมตัวนี้โอ้โหไม่คิดว่ามันจะได้มาเข้าไปเลยนี่ Spunky and Pumpky ตัวต่อไปตัวต่อไปนี่เจ้าพริกครับผมชิลินชิลี
Chiling Chili.
ชิลินชิลีนี่ตัวนี้ก็โหดนะประมาณ400 ล้าน จืบไปกันต่อไปกันต่ออันนี้นี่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  Los Hot Positos ผมLos Hot Positos
Los Hotspotsitos.
ไม่รู้ว่ามันจะหาได้อยู่หรือเปล่านะผมตัวนี้ก็หายากโอ้ตัวนี้หายากนะผมใส่เข้าไป จืบแล้วก็เก็บตังค์อีกรอบหนึ่ง นี่เป็นการเก็บค่าคุ้มครองของ brainrot นะผมตังค์มา อุตส่าห์มีบ้านให้อยู่ก็เอาตังค์มา <laughs> มีบ้านให้อยู่ก็เอาตังค์มานะผมเก็บตังค์ก่อนนะผม เก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ก่อนแล้วก็บินไป บินไปอุ้มต่อ นี่บินไปอุ้มต่อเจ้าตัวจักรยานธรรมดานะผมใส่เข้าไป จึ๊บไปชั้น2ต่อมีตัวอะไรเด็ดๆเปล่า ตัวนี้ผมนี่แคทชูรูแอนมัชทูรูตัวนี้เขาหากันให้ควักเลยผมตัวนี้เขาหากันให้ควักเลยผมก็มีอยู่หนึ่งตัว <laughs> เอามาก่อน
Cachuruan Musturu.
แคชตูรูแอนมุสตูรูผมมีเขาหากันแบบหากันตรึมเลยตัวนี้ใส่เข้าไปจึ๊บนี่ไปกันต่อไปกันต่อ